ได้ไหม สวัสดีค่ะสำหรับ EP นี้เนาะก็จะเป็น EP ที่ 19 ของรักของข้าและกิ่งอยากจะบอกเลยนะคะว่า เรื่องนี้ ในตอนนี้นะมันเป็นการ ลงมาจุติในเมืองมนุษย์แล้วเราก็จะได้มารู้นะว่าจริงๆแล้วอ่ะ โลกทั้ง3โลกอ่ะมันจะมี โลกของเทพเซียนสวรรค์ โลกของ เจ้าจันทราใช่ไหมที่มันอยู่เบื้องบนอ่ะแล้วก็อันเนี้ยก็จะเป็นโลกที่3ก็คือโลกของมนุษย์เดี๋ยวเราจะมาท่องเที่ยว โลกของมนุษย์กันนะเราก็มาดูว่าเขาจะเปรียบเทียบ พวกเทพในเมืองมนุษย์ยังไงเพราะว่า ทุกๆเมืองทุกๆที่นะคะมันก็จะมีกฎของมันอยู่เนาะเราก็มาดูเราก็มาเรียนรู้ศึกษาชีวิตและธรรมชาติ จากซีรีส์จีนเรื่องของรักของข้ากันค่ะ โถงเซินสุยถ้าอ่านผิดต้องขอโทษด้วยนะโถงเนี้ยมันจะเป็น คล้ายๆกับมันไม่คล้ายสิมันคือแหล่งมันคือโถงแหล่งน้ำ ที่เมืองสวรรค์อ่ะก็คือพระรองอ่ะ กระโดดลงไป แล้วก็กระโดดโดย แก่นวิญญาณ กระโดดโดยใช้แก่นวิญญาณนะลงมาจุติเป็นมนุษย์ในเมืองมนุษย์นั่นเอง แล้วการที่พระรองลงมาจุติได้นั้นน่ะ คือต้องให้ตานอินน่ะเป็นคนช่วยเพราะว่าพระเอกอ่ะ มีโทษอยู่ เรื่องมันก็จะเป็นแบบนี้เนาะ ตานอินน่ะก็แบบด้วยความรักอ่ะก็ขอพี่ของพระรองอ่ะมาเยี่ยมพระรอง แล้วในบทสนทนานั้นน่ะพระรองอ่ะไม่เข้าใจว่า ตานอินน่ะรักพระรอง พระรองอ่ะก็เลย คือพูดกับตานอินนะว่า ตานอินน่ะ ไม่รู้หรอกว่าการรักใครสักคนน่ะเป็นเช่นไร คือพระรองอ่ะมองไม่เห็นความรักที่ตานอินอ่ะมีให้พระรองไง แต่ตานอินอ่ะเข้าใจดีและตานอินอ่ะก็แบบยินดีที่จะช่วยพระรองให้ลงไปเมืองมนุษย์ แล้วก็มันทำให้รู้ว่าความรักอ่ะมันทำให้คนคนหนึ่งอ่ะยอมทำได้ทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะแม้กระทั่งตัวเองอ่ะต้องเสียสละทุกสิ่งทุกอย่างสูญเสียแบบ ความมีเกียรติยศต่างๆต้องแลกมาด้วยชีวิตต้องแลกมาด้วยความตายก็ยอมอ่ะ ต้องคิดดูอ่ะ แล้วมันก็จะมีแบบคำพูดที่แบบให้แบบเป็นปริศนาเอาไว้อะ คือ มันคือสิ่งสิ่งหนึ่งที่เรียกว่าใบไม้แล้วก็เส้นลมปราณอันนี้ก็ยังเป็นปริศนาอยู่ให้เราไปไขปริศนานั้น แล้วก็มันก็จะเป็นฉากที่ พระเอกกับนางเอกอ่ะคือแบบนางเอกก็แบบอยากรู้ว่าตัวเองอ่ะเป็นใครเพราะว่านางเอกอ่ะมันรู้ดีว่ามันอ่ะมันไม่ใช่เป็นแค่รากกล้วยไม้ มันมีที่มาที่ไปเพราะว่า เต่าอ่ะเต่าวิเศษอ่ะเต่าอ่ะคือผู้รู้ทุกอย่างบนโลกใบนี้ใช่ไหมเขาก็บอกว่านางเอกอ่ะคือผู้วิเศษยินดีที่ได้พบกันเขาเคยเจอกันมาก่อนแล้วมันก็ทำให้นางเอกสงสัยแล้วก็ทำให้นางเอกแบบอยากตามหาตัวเองว่าเฮ้ยแท้จริงแล้วอ่ะตัวเองอ่ะเป็นใครกันแน่ แล้วก็แบบ คือเหมือนฉากเนี้ยคือแบบพระเอกอะก็แบบหลงรักคือรักนางเอกไปแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็แบบนางเอกก็รักพระเอกไปแล้วแต่ก็คือสองคนเนี้ยเขาก็มีหน้าที่ก็คือนางเอกอะก็ต้องปกป้องแดนสวรรค์ แล้วก็พระเอกอะก็ต้องปกป้องเมืองของตัวเองก็คือเมืองแห่งจันทรา ปกป้องเมืองของตัวเองแล้วก็ต้องไปแก้แค้นก็คือไปแก้แค้นพวกเซียนที่อยู่บนสวรรค์น่ะแล้วก็แบบ พระเอกก็คือด้วยความรักเนาะก็อยากจะไปแย่งบ้านของนางเอกมาให้นางเอกโดยการแบบไปฆ่าไปทำลายเมืองสวรรค์น่ะซึ่งมันไม่ใช่ความต้องการของนางเอกอะไรเงี้ยนะ แล้วพระเอกอะก็ถาม นางเอกว่าที่นางเอกอะอยู่เป็นเพื่อนทุกวี่วัน ทำเรื่องต่างๆมากมายให้พระเอกทำให้อารมณ์ทั้งจิตกลับมา ความทำให้มีความรู้สึกห่วงใยกับนางเอกอะทำไปทำไมอะไรเงี้ยแต่แบบนางเอกก็คือแบบ นางเอกก็แบบไม่ได้พูดความจริงไง เพราะว่ารู้ว่า ต่างคนก็ต่างมีหน้าที่ของตัวเองอะที่จะต้องแบบรักษาหรือว่าปกป้องหน้าที่ที่ตัวเองได้รับมอบหมายแล้วก็ยึดมั่นต่อ คือมีความยึดมั่นต่อหน้าที่ที่ทำอ่ะก็คือความยึดมั่นก็คือแบบมี ความเชื่อ ทัศนคติต่อหน้าที่ที่ทำนั่นเอง แล้วก็จะเป็นในเรื่องของ มันก็จะมีเรื่องของเด็กคนหนึ่งนะที่มีรอยแผลไฟแห่งกรรมซึ่งเด็กคนนี้ได้กลับชาติมาเกิดก็คือเหมือนกับ มันจะเป็นผู้หญิงคนหนึ่งอะที่แบบ เหมือนมีความสัมพันธ์อะไรบางอย่างกับแดนสวรรค์แล้วก็แดนจันทรานี่แหละ คือคนนั้นน่ะก็คือแบบเหมือนเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่ เป็นจุดเริ่มต้นน่ะให้ เหมือนเป็นจุดเริ่มต้น ระหว่าง เทพเซียนสวรรค์กับ เทพแห่งจันทราเหมือนเป็นจุดเชื่อมอะไรบางอย่างอะเนาะ แล้วก็ มันจะมาถึงในตอนที่การไปจุติแล้วค่ะการไปจุติ การไปจุติ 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 บนเมืองบนโลกมนุษย์ มันจะเป็นคือเราไม่แน่ใจนะว่า พระรองกับ ตาลอินน่ะลงไปเกิดเป็นอะไรแต่ว่าทั้งสองคนน่ะ คือตอนแรกอะพระรองก็ลงไปในโถงเสริมซุยนี่ก่อนเพื่อที่จะไปจุติเป็นมนุษย์เพราะว่า ตาลอินน่ะบอกพระรองว่า ถ้าเกิดว่าพระรองอ่ะเป็นมนุษย์เป็นคนธรรมดาก็จะได้แต่งงานกับนางเอกประมาณนั้นแล้วแบบตาลอินด้วยความรักเนาะก็เลยแบบกระโดดตามลงไปด้วยแล้วไม่รู้ว่าเป็นยังไงฝั่งนู้นอ่ะ แล้วก็มันจะมี หนังสือแห่งชีวิตอ่ะ หนังสือแห่งชีวิตก็คือตงฟางก็คือพระเอก เทพมันก็จะมีหนังสือแห่งชีวิตการจุติเทพเจ้า มนุษย์ที่ชื่อ เซียหวานเซิงเนี่ย ก็เป็นปริศนาอยู่เหมือนกัน แล้วมันก็จะมีแบบเป็นบทกวีนะคะทุกคนบทกวีที่แบบ เป็นบทกวี ที่ เป็นความเป็นจริงอะแต่ก็เป็นชะตาที่แบบเป็นชะตากรรมที่น่าเวทนามากเดี๋ยวจะอ่านให้ฟังอะ คือแบบมันเป็นอะไรที่ลึกซึ้งมากเลยทุกคน ครึ่งชีวิตงดงามครึ่งชีวิต แหลกสลาย เพียงเต้นรำเมืองลู่เจิงก็ตะลึงงันเมืองลู่เจิงคือเมืองมนุษย์นะทุกคน ทัศนียภาพงดงามเคล้ากลิ่นหลิง อิงรั้วในคืน หยวนเซี่ยว ฟังเสียงขลุ่ย โศกาสุดทนจนคิดเป็นเซียน บินลี้หนีไป เศร้าจนไปเป็นเซียนอะ น่าจะพบกับความเศร้าอะไรสักอย่างหนึ่งจนทำให้ คิดเป็นเซียนแล้วก็บินลี้หนีไปจะได้บินออกไปไกลๆไม่ต้องอยู่แบบนี้ ประสบพบชาย ที่รักผู้เข้าอกเข้าใจ ฝันอยากผูกวาสนา ยามเทศกาลบุปผา พบผู้ชายที่แบบเข้าอกเข้าใจแล้วก็แบบ มีความฝันว่าอยากอยู่ร่วมกันในเทศกาลบุปผา เทศกาลบุปผา เปลวเทียนแผดเผาดาบ ศักดิ์สิทธิ์ คร่าสาวงามดับสลาย ตายด้วยดาบของเจ้าบ่าวในคืนแต่งงาน ตายในเงื้อมมือของคนที่รักที่สุดทุกชาติไป ช่างเป็นชะตากรรมที่น่าเวทนา การหาตัว การ อันนี้ก็จะเป็นบทกวีเนาะ การหาตัวผ่านบทกวีแห่งโชคชะตา การหาตัวผ่านบทกวีแห่งโชคชะตา แห่งโชคชะตาก็คือการหาตัวของ คนที่กลับชาติมาเกิดอ่ะ ก็คือผู้หญิงคนนั้น ผู้หญิงที่เป็นจุดพีคอะ จุดที่มันเป็นให้ไขความลับอะ แล้วก็มันก็จะมีอีกอย่างหนึ่งว่า เวลาของแดนสวรรค์ เวลาของแดนจันทรา แล้วก็เวลากับโลก เวลาของโลกมนุษย์อ่ะ มันจะไม่เหมือนกัน ก็เหมือนกับอันนี้ทุกคนแบบธรรมชาติเราก็คือ แดนสวรรค์ที่มันมีพระอาทิตย์ขึ้นมีพระอาทิตย์ตกสวยงามถูกปะ แล้วก็แดนจันทราก็จะมีแค่ ความมืดมิด ของ มีแสงก็คือแสงของดวงจันทร์เท่านั้น ก็มันก็หมายความว่าธรรมชาติก็คือ คือทั้งสองโลกอ่ะมันมีแสงสว่างเป็นของตัวเองเนาะ โลกของสวรรค์ก็คือแบบเป็นแสงสว่างอ่ะของดวงอาทิตย์อ่ะ แล้วก็ดวงจันทราก็เป็นแสงสว่างในยามค่ำคืนของดวงจันทรา แล้วโลกมนุษย์อ่ะก็คือมันก็จะอยู่ตรงกลางไง อยู่ตรงกลาง ที่มันสามารถรับได้ทั้ง แสงอาทิตย์แล้วก็แสงจันทราถูกไหม ในเรื่องของ เทศกาลบุปผาก็จะเป็นเทศกาลโคมไฟของเมืองมนุษย์นั่นเอง เทศกาลโคมไฟเนี่ยทุกคนมันจะเป็นเทศกาลของชาวจีนที่มันเป็นเทศกาลที่แบบเป็นแบบการรื่นเริงอะเนาะ เห็นไหมโคมไฟที่สุดแสนประทับใจของพี่แจ็คสันอะที่พี่แจ็คสันสลักไว้ที่ตัว มันต้องมีความหมายเราเขามาก ก็ปรากฏว่า พระเอกนางเอกองครักษ์แล้วก็เพื่อนของนางเอกนะ ก็พากันมาอยู่เมืองมนุษย์หมดเลย ก็คือแบบเหมือนกับซีซั่นนี้ก็จะเป็นซีซั่นของเมืองมนุษย์นะ พระเอกอ่ะมันจะไม่ชอบให้นางเอกอ่ะพูดมาก พระเอกก็เลยแบบ ตอนที่นั่งคุยกันที่เมืองมนุษย์นะพระเอกก็บอกว่าถ้าไม่มีเรื่องอะไรจำเป็นนะเจ้าก็อย่าเอะอะ เจ้าก็แบบเอะอะโวยวายให้น้อยที่สุดก็จะเป็นการดี เพราะว่าพระเอกไม่ชอบนะจ๊ะ ค่ะก็มาต่อกัน ก็ในเมื่อมาถึงในเมืองของมนุษย์แล้วเนาะ การที่เราจะมาอยู่ ในเมืองมนุษย์เนี่ย คือไม่ว่าคุณจะมาเป็นเทพเซียนจากแดนสวรรค์ หรือว่าแดนจันทรานะ คุณก็ต้องทำตามกฎเกณฑ์ของคนธรรมดา เพราะว่าเมืองมนุษย์ก็คือเมืองของคนธรรมดานั่นเอง กฎเกณฑ์ของคนธรรมดาเนี่ยนะคะ ก็คือ ถ้า พวกเซียนไม่ทำตามกฎอ่ะ มันก็จะเป็นการแบบเหมือนกับเป็นการดึงดูดผู้คนให้มาสนใจอ่ะ แล้วก็แบบมันก็จะอาจจะเป็นอันตรายได้ ส่วนในเมืองของมนุษย์นะ ไม่ว่าจะเป็นเทพเซียนหรือว่าเผ่าพันธุ์จันทรานี้ คือเขาจะไม่สามารถแทรกแซงได้ เพราะว่ามันเป็นกฎของสวรรค์ เมืองสวรรค์กับเมืองจันทรา เจ้าที่ปกครองก็คือคนกำหนดกฎเกณฑ์ถูกไหม มันก็ถ้าเปรียบโลกโลกก็คือเหมือนเจ้าของบริษัทอะทุกคน เจ้าของบริษัทจะเป็นคนที่ถือหรือว่าเป็นคนที่กำหนดกฎเกณฑ์ เพราะว่าเป็นเจ้าไง เป็นเจ้าที่สามารถกำหนดได้ทุกอย่างเลย แล้วพอมาอยู่ในเมืองมนุษย์ทุกคน เมืองมนุษย์ซึ่งเป็น เมืองที่มีชะตากรรมที่สวรรค์ลิขิตมาว่าเป็นเมืองที่ต้องลิขิต ด้วยตนเอง คือเป็นเมืองที่แบบ เป็นเมืองที่มันไม่สามารถให้เจ้ามาลิขิตได้อะ เป็นเมืองที่โคตรอิสระนะทุกคน โอ้เป็นเมืองที่โคตรอิสระมาก ทุกเราโชคดีมากที่เราอยู่เมืองมนุษย์นะคะ แล้วก็ มาต่อคือซีซั่นนี้คือแบบ สาระเยอะมากเวอร์นะคะ พอพระเอกนางเอกคือทุกคนมาอยู่ที่เมืองมนุษย์แล้วใช่ไหม พระเอกอะด้วยความที่ตัวเองเป็นเจ้าอะทุกคนก็คือแบบไม่ยอมอะ ไม่ยอมจนแบบคิดที่จะแบบคือพระเอกคือฆ่าอย่างเดียวทุกคน คิดที่จะฆ่าจักรพรรดิอะทุกคน เพราะว่าเมืองมนุษย์อะจักรพรรดิคือ ผู้ปกครองเมืองอะก็คือเป็นคนที่แบบใหญ่สุดอะไรเงี้ย แล้วพระเอกก็แบบ อ้าวก็ข้ามีพลังนี่ข้าก็ต้องแบบฆ่าจักรพรรดิสิเพื่อที่จะให้ข้าเนี่ยเป็นใหญ่เนี่ยพวกนี้ก็แบบคือมันตลกอะทุกคนคือแบบด้วยความเชื่อที่ตัวเองอะ ที่คิดแล้วก็เชื่อว่าตัวเอง ยังเป็นใหญ่อยู่แต่มาอยู่ในเมืองมนุษย์แล้วยังไม่รู้จักเคารพอะไรเงี้ยแล้วแบบนางเอกกับเพื่อนก็แบบมีกลอุบายในการพูดอีกอะก็พูดว่าแบบ หากพระเอกอะต้องการ ที่ ที่จะมาอยู่โลกมนุษย์เนี่ยก็ต้องห้ามก่อกวนชะตากรรมของเพื่อนมนุษย์ เพราะว่าเมืองมนุษย์เนี่ยมันถูกลิขิตเอาไว้แล้ว จะต้องแบบ คือถ้าเกิดว่าพวกเทพเข้าไปยุ่งมากอ่ะ มันก็จะเป็นอันตรายกับพวกมนุษย์ได้ แล้วก็แบบ มันจะทำให้แก่นวิญญาณของพวกเขาอ่ะหายไป แบบไม่หลงเหลืออยู่ แก่นวิญญาณก็คือแบบ จิตวิญญาณที่ทุกคนมีอ่ะ ที่แต่ละคนมีแต่ละคนเป็น ถ้าเกิดว่าเทพไปยุ่งมากเกินไป ก็จะทำให้แก่นวิญญาณหายไป จนสูญเสียความเป็นตัวของตัวเองก็เป็นได้เนาะ ใช่ใช่ใช่ คนธรรมดา การแล้วก็แบบเพื่อนของนางเอกก็แบบอธิบายให้พระเอกฟังว่า คนธรรมดาจะใช้พลังอำนาจตามอำเภอใจไม่ได้ โดยเฉพาะจะให้คนอื่นเห็นพลังอำนาจก็ไม่ได้เหมือนกัน เช่นนั้นแล้วก็ต้องเปลี่ยนชื่อเรียก ก็คือจากแบบพระเอกเป็นเจ้าแห่งจันทราใช่ไหม ก็ เปลี่ยนมาเป็นคหบดี เพราะว่าคหบดีอ่ะ ก็ คือเป็นคนที่แบบ เอาง่ายๆก็คือแบบ เป็นคนที่แบบยิ่งใหญ่มีเกียรติยศที่อยู่ในเมืองมนุษย์ก็แบบเปรียบเทียบ ก็คือเขาเปรียบเทียบให้เห็นว่า เอ้ย มันก็เป็นเหมือนเจ้าแห่งจักรพรรดิที่ใหญ่ที่สุดได้เหมือนกัน แต่ว่าอยู่ในคราบของข้าบดี ข้าบดีก็คือเป็นคนที่แบบ ยังไงอะเป็นคนที่แบบร่ำรวยมีเกียรติยศใช่ไหม แล้วก็แบบเพื่อนของนางเอกก็บอกว่า เฮ้ยเนี่ยพระเอกอะ จะต้องเป็นคหบดีนะ เพราะว่าพระเอกอะเป็นผู้ที่มีเกียรติมีบารมี เป็นผู้สูงศักดิ์ที่ร่ำรวยฐานะธรรมดาเป็นไปไม่ได้หรอก พอบอกแบบนี้แล้วนะ พระเอกก็เอออด้วยเนาะ เพราะว่าเอ้ยตัวเองก็เนาะ ถึงไม่ได้เป็นเจ้าแห่งจันทราก็มีเกียรติสูงศักดิ์เหมือนกัน ก็แบบได้มาเป็นข้าบดีตงฟาง พ่อค้าผู้มั่งคั่ง ที่มาจากเมืองจินหลิง ปรีชาในเรื่องของการค้า มั่งคั่งร่ำรวยสุดๆ แต่งเรื่องเก่งมาก แต่งเรื่องเก่งมากเลย เพื่อนนางเอกแล้วก็นางเอกเนี่ยนะ มันเป็นเหมือนแบบเป็นเหมือนแบบการเปรียบเทียบอะถ้าเกิดว่าคุณอยากเป็นเหมือนจักรพรรดิคุณก็ต้องเป็นคนที่แบบร่ำรวยสุดๆอะไรเงี้ยเนาะเป็นพ่อค้าแล้วนางเอกอะ คือมันเป็นการพูดเพื่อเปรียบเทียบให้มันมีความหมายว่ายอดเยี่ยม ยอดเยี่ยมมากกว่าจักรพรรดิเสียอีกอะไรแบบนี้คือแบบเป็นคำพูดที่แต่งขึ้นน่ะเป็นคำพูดที่แต่งขึ้น เพื่อให้ดูยิ่งใหญ่ยอดเยี่ยม ถูกหลอกแล้วมึงอะไรประมาณนี้เนาะ คือแบบเพื่อนนางเอกก็พยายามแบบสร้าง story แบบก็คือแบบแต่งเรื่องแบบสร้าง story ให้มันให้แบบปลุกความเชื่อว่ามันจะต้องเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะตามความเชื่อของพระเอก แล้วก็ตัวเพื่อนน่ะก็บอกว่าให้นางเอกอ่ะเป็นสาวใช้ของพระเอก เพราะว่านางเอกอ่ะ ไม่ใช่ผู้ที่แบบ ไม่ใช่ผู้ที่เป็นเจ้าไง ก็ต้องมาเป็นคนใช้ไง เพราะว่าในฐานะที่มาอยู่ในเมืองมนุษย์อะคือนางเอกอะก็ไม่ใช่เทพอะก็ต้องมาเป็นคนใช้ของพระเอก แล้วก็ เพื่อนของนางเอกอะก็บอกว่าส่วนตัวข้านั้นนะก็จะเป็นสาวใช้เหมือนกัน <laughs> แต่เป็นสาวใช้ที่เชี่ยวชาญทางด้านการเงินนะ <laughs> เพราะนางเคยเป็นแม่ค้าล่ะ แม่ค้าก็ต้องแบบ เนาะ ต้องรู้นู่นนี่นั่นเนาะเรื่องการเงินเรื่องแบบเนี้ย ก็นางก็ต้องแบบฉลาด ก็ใช้คำว่าเชี่ยวชาญนะ แล้วก็ ส่วนองครักษ์อะก็เป็นองครักษ์ของพระเอกเหมือนเดิม แล้วก็แบบเพื่อนของนางเอกก็บอกว่าอ่ะ มาเรามาเข้าสู่บทบาทกันเถอะ เข้าสู่บทบาทก็คือให้เรียกชื่อตามฐานะที่อยู่บนโลกมนุษย์นะแบบนางเอกก็เรียกว่า ท่านคหบดีตงฟาง <laughs> ท่านคหบดีตงฟางก็บอก ใช่ใช่ <laughs> อะไรก็มันก็เป็นอะไรที่ประมาณนี้เนาะ แล้วก็ ตัวแบบ ตัวแม่ค้าก็คือตัวเพื่อนนางเอกก็บอกว่าเฮ้ยมันมีสิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะที่เมื่อเราลงมาอยู่ในโลกมนุษย์แล้วอ่ะท่านผู้สูงศักดิ์ก็คือพระเอกอ่ะสิ่งที่จะต้องทำเลยนะก็คือ ไปซื้อเรือนหลังใหญ่เรือนหลังใหญ่ก็คือถ้าเปรียบแบบเหมือนโลกโลกก็คือใช่ไหมมีบ้านหลังใหญ่ๆอ่ะมีบ้านหลังใหญ่โตไปเลย ให้ดูดีมีระดับ ที่เมืองมนุษย์เนี่ยก็คือแบบเมืองมนุษย์นี้นะ เราจะต้องเป็นใหญ่เราจะต้องไปซื้อบ้านให้มันแบบโอ้โหโอ้โถอลังการมากแบบที่คนรวยๆเขาทำกันอะทุกคน อ่ะ นี่ก็คือคีย์ แล้วก็ได้ภาษาจีนมาด้วยนะคะทุกคน จวนคือบ้าน จวนในภาษาจีนอะจวนจวน จวน จวนตงฟางนะก็คือบ้านของตงฟางก็คือแบบ จวนแปลว่าบ้านในภาษาจีนนั่นเอง ก็ สรุปเลยก็คือว่า ในเมืองมนุษย์แห่งนี้ ที่ทุกคนน่ะก็มีแก่นวิญญาณเป็นของตัวเองมีความเท่าเทียมกันโดยที่เทพอะจะไม่สามารถเข้ามายุ่งโชคชะตาได้ถ้าเกิดว่าเข้ามายุ่งอาจจะทำให้แก่นวิญญาณหรือว่า ตัวจิตวิญญาณของเขาอะเปลี่ยนแปลงไปจนทำให้ตัวเองเนี่ย แหลกสลายหายไปได้เลยแล้วก็การที่พวกเทพต่างๆเนี่ย มาอยู่บนโลกมนุษย์นะคะ ซึ่งคนพวกนี้เขาจะมีความคิดที่เป็นใหญ่เพราะว่าเขาเป็นเจ้าไงจะต้องปกครองนู่นนี่นั่นถูกปะการที่มาอยู่บนโลกมนุษย์แต่ว่าไม่สามารถที่จะเป็นจักรพรรดิได้ไม่สามารถที่จะ ปกครอง เมืองได้ก็จะเป็นพวกผู้ที่ร่ำรวยเป็นพ่อค้าที่แบบมีบ้านหลังใหญ่โต อยู่ในเมืองมนุษย์นี้ ก็ถ้าแบบมาเปรียบเทียบกันนะทุกคนมันก็จะเป็นเหมือนในปัจจุบันก็ถ้าเกิดว่าในเมืองมนุษย์ของเราก็จะมีพระมหากษัตริย์ที่ปกครองบ้านเมืองใช่ไหมแล้วก็จะมีพวกพ่อค้าที่ มีความคิด มีทัศนคติมีความเชื่อว่าคือเขาต้องเป็นเจ้าแล้วก็เป็นผู้ครอบครองความมั่งคั่งความร่ำรวย มีองครักษ์รักษามีคนรับใช้อะไรต่างๆนี้นะคะก็จะเป็น แบบเหมือนก็จะเป็นเหมือนเป็นเจ้าจักรพรรดิในเมืองมนุษย์อ่ะเหมือนเป็นเมืองซ้อนเมืองอีกทีนึงอ่ะทุกคนเข้าใจปะเมืองที่มีจักรพรรดิปกครองแล้วมันก็ในเมืองเมืองนั้นอ่ะก็จะมี คหบดีที่เป็นพ่อค้าที่ร่ำรวยปกครองก็คือควบคุมคนควบคุมเงิน ในเมืองเมืองนี้อีกทอดหนึ่ง นี่ก็จะเป็น ธรรมชาติของชีวิตที่จะต้องเป็นไปนะคะที่จะต้องแบบเราก็ต้องมาเรียนรู้เรื่องพวกนี้เหมือนกันเพราะว่า มันก็ทำให้เราแบบเห็นอะไรหลายๆอย่างเนาะว่า ในโลกของความเป็นจริงพวกเนี้ยมันก็เป็นไปอย่างนั้นน่ะแค่แบบ บางทีมีอะไรบดบังบางอย่างที่แบบทำให้เราไม่เข้าใจแล้วก็ทำให้แบบ ถูกหลอกไปด้วยภาพลวงตาอะไรบางอย่างที่ทำให้เรายังหลงอยู่ยังไม่เห็นถึงความเป็นจริงที่ เกิดขึ้นอยู่ก็คือแบบเป็นความมืดบอดนั่นเองแต่ถ้าเกิดทุกคนได้เรียนรู้ศึกษาชีวิตและธรรมชาติแล้วก็ความเป็นไปในโลกของความเป็นจริงนี้มันก็จะเป็นช่วยเกราะป้องกันนะทำให้ทุกคนเนี่ย มีแก่นวิญญาณมีชีวิตที่ เป็นแก่นของตัวเองจริงๆอ่ะแล้วก็ สิ่งนี้ก็จะทำให้แบบเหมือนเป็นเครื่องมือเนาะทำให้ ชีวิตแบบไม่ต้องยุ่งวุ่นวายอ่ะก็แบบพบความสุข ความสงบสุขในชีวิตได้จริงๆแล้วก็แบบ มีความแบบเชื่อมั่นในแก่นจิตวิญญาณของมันจริงๆนะคะก็อยากจะ ฝากว่าในเรื่องของแก่นจิตวิญญาณก็ต้องแบบเหมือนเราก็ต้องรู้แล้วต้องหาให้เจอว่า ในความเป็นโลกโลกเนี่ยแก่นวิญญาณจิตวิญญาณของเราเราต้องการอะไรเราเป็นยังไงกันแน่แต่ทุกๆคนล้วนแล้วแต่เป็นคนดีเป็นสิ่ง ที่พอ มาอยู่เป็นผู้เป็นคนเนี่ยก็จะเป็นแบบ เหมือนเป็นดวงจิตที่บริสุทธิ์ทุกๆคนแหละแต่แก่นวิญญาณเนี่ยเมื่อเราต้องมาอยู่บนโลกเราต้องทำงานเราต้องมีหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบก็ต้องหาว่าแก่นวิญญาณของเราแต่ละคนเหมาะกับอะไร ก็เหมือนกับความเชี่ยวชาญของตัวละครพวกนี้เขาบางคนเขาเชี่ยวชาญที่จะเป็นผู้นำผู้ปกครองใช่ไหมก็เขาก็ต้องเป็นคหบดีคนที่มีความเชี่ยวชาญในเรื่องของ เป็นทาสรับใช้มีความแบบ มีความเป็นผู้รับใช้อ่ะก็จะต้องไปเป็นคนรับใช้ คนที่แบบมีความเชี่ยวชาญในเรื่องของการเงินของการปกป้องของการเป็นองครักษ์ คือมันก็ต้องดูว่าแก่นวิญญาณจริงๆอ่ะมัน คือตัวตนจริงๆของเราอ่ะคืออะไรก็ต้องแบบ ศึกษาสิ่งนั้นอ่ะให้เจอเนาะ ก็อันนี้ก็จะเป็นบทสรุปเนาะบทสรุปของเรามันเหมือนไม่ใช่บทสรุปทุกคน มันเหมือนยาวอ่ะคือมันต้องใช้แบบความแบบอธิบายมันต้องใช้ความแบบ มันต้องใช้ความละเอียดอะทุกคนในการพูดในการสื่อสารเพราะว่า มันไม่ใช่ทุกคนที่แบบจะมาเข้าใจเรื่องพวกนี้มันเป็นสิ่งที่ควรจะศึกษาแล้วก็เป็นสิ่งที่คุณเองอะก็ต้องรู้ได้ด้วยตัวของคุณเองเรามีหน้าที่แค่ส่งต่อแล้วก็แบบอธิบายเรื่องพวกนี้ให้ เข้าใจนะคะก็อยากสรุปเลยก็คือในเรื่องของแก่นวิญญาณนั่นเองที่เป็นสิ่งที่โดดเด่นนะใน EP ที่19นี้ เนาะซึ่งเป็นเราก็คิดว่าแก่นวิญญาณตัวเนี้ยมันก็เป็นหัวใจหลักที่จะเชื่อมโยงไปถึง ความสามารถความเชี่ยวชาญหน้าที่ฐานะตำแหน่งต่างๆที่เกิดขึ้นบนโลกนี้นะคะก็ขอให้ทุกคนหาแก่นวิญญาณของทุกคนให้เจอแล้วก็พบความสุขในการดำรงชีวิตในการดำเนินชีวิตกันทั่วหน้าทุกคนนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนค่ะบ๊ายบาย อย่าลืมนะคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์กันมาเยอะๆนะคะทุกคน แล้วจ้ะ